เบิ่งเด้อพี่น้อง เจ้าเสือกิน เอาเสือกินซะก่อนเนาะ กินให้หมด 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 เออ กิน กิน เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามา กินซะก่อน กิน กิน จะฟ้าวมาออเซาะ เออ ห้ามไปทางใด เทอาหารให้กิน กินใกล้สิเบิดแล้วก็สิแล่นมา ป้าเดือนยังบ่อยากให้ไปทางใดอยู่ แน่ๆๆ มาหมดคนแล้ว กล้องป้าเดือนจักเป็นอิหยังพี่น้องเอ้ย อันนั้นเป็นไปทั่ว เป็นลูกข่างเลย กล้องเป็นอิหยังบ่ ป้าเดือนสิได้เฮ็ดกล้องใหม่อยู่ เบิ่งเจ้าเสือมากินอาหารพี่น้อง มื้อเช้าเห็นนั่นคอมเมนต์พี่น้องเฮามาอยู่ บอกว่ากล้องป้าเดือนเอียงพะนะ มื้อนี้ก็คุมแก้อยู่ เบิ่งป้าเดือนถ่ายบัดนี้สิเอียงบ่ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะเด้อ จักกล้องเกิดอิหยังขึ้น กล้องป้าเดือนเอียงนะมื้อนี้ เบิ่งป้าเดือนถ่าย ป้าเดือนเฮ็ดอันใหม่ ลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด สิเอียงคือเก่าบ่พี่น้องเอ้ย อันนี้ป้าเดือนถ่ายอันทางขวางลองเบิ่งดอก มื้อเช้าก็ถ่ายทางขวาง แต่ว่าอันตัวเลขอันสีแดงๆ ปัดขึ้นอยู่ข้างบน แต่นอนอยู่ แต่แฮ่งบ่ไปทางนอนคือกันกับซุเทื่อ ซุเทื่อเฮาเอียงกล้องจั่งซี้เนาะ คันเฮาถ่ายทางนอนนี่ ตัวหนังสือที่ว่าบอกเวลา มันสิเอียงไปนำ มันสิเอียงไปนำ มันสิบ่ขึ้นเทิงหัว อันมื้อเช้านี่ ตัวเลขปัดขึ้นเทิงหัวแดงๆ แต่ว่ากล้องป้าเดือนปัดเอียงลง เบิ่งเจ้าเสือมันกินพี่น้อง มันใกล้สิเบิดแล้ว ป้าเดือนเทให้หลายเติบ หย่ำอยู่กรอบๆ อยู่ ไปตั้งหลายมื้อหัวตะมามื้อนี้ ป้าเดือนเลยบ่ได้ถ่ายลง ครอบเจ้าเสือบ่อยู่ มันเขากินอาหารกรอบๆ อยู่พี่น้อง นั่งกินอาหาร นั่งให้ป้าเดือนถ่ายรูปให้ กลับมาคราวนี้จ่อยเลย โวกเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แค้นติเสือ แค้นติ บ่ได้เอาน้ำมาให้กินเนาะ แค้น ก้มกินไปก้มกินมาแค้นติเสือ ป้าเดือนบ่ได้เอาน้ำมา ธรรมดากินน้ำพร้อมเนาะ แค้น แค้นบ่ ฟ้าวกินหลายแค้นติ อย่าฟ้าวกินคักหลาย มื้อนี้บ่มีไผมาแย่งดอก ฟ้าวกินได้ก็แค้นจั่งซั้นล่ะ เห็นบ่ กับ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  เสือ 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 น้องนี่ไม่มาดูเจ้าเสือเลยน้องนี่ เจ้าเสือมาแล้วเนี่ย น้องนี่มาหาเจ้าเสือหน่อยสิ เสือมาแล้ว ใช่ไหมเสือฮะ ไปซะหลายวันเลย กลัวเจ้าภัย เจ้าภัยไม่มา ย่องย่องมาไม่ได้ยินเสียงเขา น่ารักจังเลยดูดิ ฮะ เป็นไง มึงนกอีหยัง คือยังฮ้องคักแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ นกอีหยังน้อนี่เนาะ ฮ้อง ฮ้อง โอ้ย จับภาพบ่ทัน นกอีหยังฮ้องดังดัง นกอีหยังฮ้องดังดังพี่น้องเอ้ย จับภาพก็บ่ทัน จับแต่เจ้าเสือนี่แหละเนาะ เสือ เจ้าเสือ ป้าเดือนอยากให้เขานอนอยู่ซื่อๆ แน่ๆๆ จะมา นอนอยู่พุ้น โอ้ย ถ้าถ่ายกล้องเอาไปพุ้นแล้ว แนวกิน มานี่ มานี่ นมเหี่ยวเลยเบิ่งแหน่ ลูกดูดนมไหลนมเหี่ยวเลย ไปหลายมื้อบ่ได้กินอาหาร หัวตะมา มื้ออื่นป้าเดือนสิออกไปซื้ออาหารเสริมมาให้กินอีก มื้อนั้นกินแซ่บหลาย จึ๊บ ไหนดูสิ เจ้าเสือพี่น้อง เจ้าเสือมา ยุงกัด มันสะดุ้งโยงเลย ยุงกัด ยุงกัดติเสือ ฮะ ไหนมองหน้าสิ เสือ เสือ ดูสิ เบิ่งพี่น้อง แน่ๆ อย่ามาแม่ล่ะ นอนนี่ นอนนี่ นอนลง เออ นอนนี่ละ เออ นอน นอน บ่ต้องมาดอก หรือมดแดงกัดก็บ่ฮู้ นอนอยู่หั่น มดแดงกัด ป้าเดือนสิได้หานี่ แน่ๆๆๆ มันอยากมาหาป้าเดือน เอา นอน นอน เออ นอนเนี่ย นอน นอน ไม่ต้องมองหน้าเลยนอน มีการมองหน้าอีกพี่น้องเอ้ย บ่ต้องหาทางไปดอก นอนเซามีแฮง อย่าลุกเด้อ ห้ามลุก นอนลูกนอน ได้ยินเสียงกระรอกหรือเสียงนกบ่ หูผึ่งเลยนะ เพิ่นจ้องเบิ่ง เพิ่นจ้องเบิ่งบนต้นไม้ จ้องเบิ่งต้นไม้ ตาแป๋วเลยพี่น้อง แต่กี้เขาบ่ให้ป้าเดือนจับจั่งซี้เด้ เดี๋ยวนี้เขาคุ้นชิน เขาให้ป้าเดือนจับแล้ว ป้าเดือนก็ซื้ออันนั้นอันนี้มาให้เขากิน ทีแรกเขามาเขาบ่คุ้นชินดอก ตอนทีแรก ทีแรก ป้าเดือนนั่นไปเห็นเขาอยู่ ป้าเดือนไปตลาดนัดเนาะ เห็นเขาจ่อยๆ ตัวน้อยๆ อยู่ ป้าเดือนเลยเอาปลาทูให้กินตัวหนึ่ง ป้าเดือนเลยว่า คันอยากอยู่นำป้าเดือนก็อยากให้ป้าเดือนเลี้ยงต่ออีก นำป้าเดือนนำมาเด้อ เขานำมาอีหลีแหมพี่น้อง เออ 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 เงาเงา เงาเงา พอป้าเดือนมาฮอดเฮือน ป้าเดือนเลยจำได้ อ้าว เจ้าเสือมาอีหลี ป้าเดือนตั้งชื่อให้เจ้าเสือตั้งแต่พุ้นเนาะ มาอยู่ตอนนั้นยังบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ อยู่มาบ่ทันโดนพอเป็นสาวแล้ว แต่เขาเที่ยวไปเที่ยวมา เขาพอเป็นสาวแล้ว เขาก็เลยไปมีลูก พอไปมีลูกแล้วบัดนี้ก็ไปออกลูก นี่ล่ะคอกที่สามเขาพี่น้อง คอกที่สามเนาะ เนาะเสือเนาะ ได้ลูกสามคอกแล้วเจ้าเสือ ได้ลูกสามคอกแล้วพี่น้อง เห็นไหม ตาเหลี่ยมมกลอกอยู่ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ป้าเดือน <coughs> เอาเจ้าเสือมาให้เบิ่ง เอานอน นอนลูกนอน นอน เออ นอน ให้เขานอน บ่อยากให้เขาไปทางใด ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ